สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้มีขุนแผน พรายกุมารหลวงปู่ทิม เนื้อข้าวตอกครับ จะเม็ดใหญ่มากเหมือนกันเนื้อกระยาสารทเนี่ย แต่จะฟูเม็ดใหญ่ด้วยครับ ก็เพิ่งได้มาครับ ข้างหลังจะฝังตะกรุด3ดอกนะครับ เนื้อพระจะเม็ดใหญ่มากครับ เนื้อฟูเม็ดใหญ่ มีสีเขียวสีแดงผสมนะครับ ออกคล้ายๆสีน้ำตาล สีเขียว มีคราบน้ำมัน คราบสีผึ้งผสมครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นปี15นะครับ ลองซูมดูก่อนนะฮะ ดูนะครับ มีหลายสีนะครับ ดูด้านข้างครับ ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดฟูฟูเหมือนกับเม็ดข้าวตอกนะครับ กายศาสตร์เม็ดข้าวตอกเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่องค์ที่ผมใช้จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย จะมีคราบสีผึ้งนะครับ ตะกรุดทองแดงเถื่อน3ดอก สังคติจะใหญ่มากนะครับ สูงใหญ่นูนเลยแหละ เห็นไหมครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเป็น ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลย เม็ดใหญ่เกินครับ แต่ทรงพิมพ์เป็นพระขุนแผน มาตรฐานอยู่แล้วครับ แต่ถ้าจะส่องหาตำหนิผมว่าหาไม่เจอหรอก ตรงนั้นตรงนี้ตรงภูแหว่งไหลหลุมอะไรก็เหมือนกันหมดเลยครับ ดูไม่ออกเลย เพราะว่าเนื้อพระ เม็ดจะฟูใหญ่ ถ่ายทอดกลางแจ้งเลยนะครับวันนี้ เม็ดใหญ่เม็ดฟูเลยนะครับ แต่พระองค์นี้ จะไม่ค่อยเห็นเนื้อแร่ทองคำนะครับไม่ค่อยเห็นสายแร่เท่าไหร่ มีนะครับเป็นจุดเป็นจุดแต่ก็ไม่เยอะเหมือนกับองค์ก่อนครับ แต่องค์ก่อน ประกายทั่วองค์เลยครับ นะครับ เห็นไหมครับมีสีนั่นสีนี่ หลายสีนะครับ เป็นเนื้อที่ ค่อนข้างจะหายากด้วย ดูนะครับพระเม็ดฟูเม็ดใหญ่ นะครับด้านหลัง ด้านข้างมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเลี่ยมกรอบกันน้ำ นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างเงี้ย อยู่ในกรอบนะครับ แกะไม่ได้เลี่ยมกรอบกันน้ำใส่ทอง คล้ายๆกับว่าเขาแกะทองไปขายนะฮะ เป็นเนื้อกระยาสารทนะครับ แต่เป็นเม็ดเหมือนกับเม็ดข้าวตอกเลย เม็ดใหญ่ ฟู ครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับผม ถูกใจก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ